สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
อ่าฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ค่ะ สิงห์
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึง 16 กันยายนค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์บ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน
อือหือ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำมากๆเลยค่ะ
คือจะบอกว่าราชสีห์เนี่ยนะโอ้โหเรียกได้ว่าเขาเนี่ยไม่มีใครมาลบเขาลงได้ไม่มีใครมากดเขาลงได้หรอก
ไม่งั้นเขาก็ไม่เป็นเจ้าป่าหรอกค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าความยิ่งใหญ่เนี่ยหน้าใหญ่เนี่ยนะ <laughs> บอกเลยว่าไม่มีใครเกินเขาเลยนะคุณ
<laughs> สายเปย์
บอกเลยว่ายิ่งกว่าสายเปย์อีกคือเขาเองมีความใจใหญ่ใจกล้าใจนักเลง ใจถึงเพิ่งจะได้มาเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง
เปย์ไวใจนักเลง
แน่นอนคือเขาเป็นคนแบบนี้จริงไอ้ที่มาพูดกันทั้งหมดนี้ชมใช่ไหม
มันเป็นเรื่องจริง
ชมเขาอยู่นะคือเราต้องบอกเลยว่าตอนนี้เหมือนจังหวะสิงห์เองเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เขาเริ่มที่จะแบบพัฒนาตัวเองแล้วจากรุ่นธรรมดาตอนนี้เฮฟวีเวทแล้วเขาเริ่มแบบมีการพัฒนาตัวเองแล้วรู้สึกว่าฉันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้ฉันต้องทำอะไรที่มากกว่านี้ไอ้ที่ฉันทำมามันอาจจะน้อยเกินไปฉันรู้สึกเลยว่าฉันอาจจะเอ็กซ์ไซส์ไม่พอตอนนี้ฉันต้องมากกว่านี้เพิ่มมากกว่านี้
คือเมื่อก่อน ที่ทำมากกว่านี้คือทำเพื่อตัวเองมากกว่านี้เมื่อก่อนทำแต่เพื่อคนอื่น
โอ้โหพระเอกเหลือเกินนางเอกเหลือเกินนะ คือต้องบอกว่าเขาอาจจะทำเพื่อคนรอบข้างเขาเยอะเกินไปคือวันนี้เขาอาจจะไม่ได้เห็นแก่ตัวเขาไม่ได้รู้สึกว่าคนรอบข้างจะมาทำร้ายเขาแต่เขาเองอาจจะรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น
ค่ะ รักตัวเองมากขึ้น
แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นกระบวนการทางความคิดของเขารู้สึกเปลี่ยนแล้วว่าเมื่อก่อนฉันอาจจะเริ่มต้นจากการให้คือให้คนนู้นให้คนนี้ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้แต่วันนี้เขาเริ่มที่จะรู้จักว่าเฮ้ยฉันคงต้องสอนเขา
ค่ะ ให้ตัวเองด้วย
ให้ตัวเองแต่ก็ต้องสอนคนที่เขาเข้ามาเพื่อที่จะรู้สึกว่าเอ้ยคือคุณต้องสอนนะต้องเรียนรู้นะว่าคุณจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นยังไงเมื่อก่อนเนี่ยฉันอาจจะเป็นวิธีการที่ผิดฉันอาจจะรู้สึกว่าฉันอาจจะเข้าไม่ถึงในจุดนั้นก็ได้แต่วันนี้ซึ้งใจเลยว่าคุณคิดได้แล้วจริงๆนะ
ค่ะ
นะนี่ชมนะคะคุณนะ มาเริ่มกันเลยค่ะในวันที่5กุมภาค่ะคุณดาวอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริ
ค่ะ
อังคารดวงนี้เนี่ยนะเขาเป็นดาวสุภะอริแล้วเป็นดาวพันธุอริด้วยคือตอนนี้ใครที่ทำงานประจำรู้สึกเลยว่าโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่นี่ก็สุภะกับพันธุคือผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็โอ้โหให้จังเลยงานเนี่ยเรียกจังด้วยนะ เรียกได้ว่าเรียกจังเลย
ผู้ใหญ่ใจดีตอนนี้ผู้ใหญ่เอ็นดู
โอ้เอ็นดูคุณมากเลยรู้สึกว่าอยากเปิดโอกาสให้คุณได้รู้สึกพิสูจน์ตัวเอง
ค่ะ
ทำผลงานหรือทำอะไรต่างๆนานาเยอะมากเลยแล้วอยากให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้คนนี้แสดงออกนะพิสูจน์ตัวเองซิว่าเขาทำได้ไหมเผื่อในระยะเวลาอันใกล้ๆเนี้ยอาจจะมีการปรับโยกย้ายให้คุณน่ะได้อะไรที่ดีขึ้นคุณคิดในแง่ดีไว้ก่อนคุณอย่าไปคิดว่าโอ้ยเรียกฉันอีกแล้วโอ้อะไรก็ฉันอีกแล้วโอ้ฉันเป็นอะไรเนี่ยอย่าไปคิดอย่างนั้นคุณราชสีห์เพราะอะไรเพราะว่าคุณมีศักดิ์ศรีความยิ่งใหญ่และเกียรติยศของคุณนะมันค้ำคออยู่นะบอกเลยว่า
ค่ะ เหนื่อย อืม
show off ไปเลยนะ
ค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะในวันที่13กุมภาพันธ์ค่ะดาวประจำตัวไม่อริแล้วเดินมาอยู่ในเรือนปัตตานีแล้วดาวศุกร์น่ะก็เดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริแทนแหม
อ่าฮะ
ดาวศุกร์นี่เขาเป็นอะไรการงาน
ค่ะ
13กุมภาพันธ์ใครบอกสิงห์ไม่มีงานตีเลยเรียกได้ว่าตอนนี้งานซ้อ
อ่า งานชุกงานชุกงานชุก
นด้วยเข้าด้วยแล้วก็13กุมภาพันธ์เนี่ยคุณรู้สึกเลยว่ามีโอกาสทางการงานเข้ามาก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนให้คุณ
ค่ะ
แต่หลังจาก13กุมภาไปอ่ะคุณมีความแบบทำขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกแล้วว่าฉันรู้แล้วเป้าหมายของผู้ใหญ่คืออะไรนี่ก็โอ้โหเต็มที่เลย
ต่อยอดเองได้
ตอนนี้ก็ปั่นเลยปั่นเป็นแบบว่าสิงปั่นจักรเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้มีวันหยุดไม่ได้มีช่วงเวลาหยุดพักอะไรเลยรู้สึกแบบเขาเรียกว่าตีรวนทำให้ตัวเองรู้สึกต้องทำตลอดเวลาแล้วก็วิ่งตลอดเวลาเนี่ยตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่ะเมื่อก่อนอาจจะโอ้ฉันนู่นนี่นั่นนอยไงนอยจนเจ็บป่วยก็มีนะแต่วันนี้ฉันไม่มีเวลาเจ็บป่วยแล้วโอ้โห
อืม
คิดได้แล้ว <laughs> เยี่ยมเลยอ่ะคือดีมากเลยเมื่อก่อนนั้นเนี่ยจะรู้สึกเจ็บป่วยดาวประจำตัวอยู่เลยอริไงแต่วันนี้ไม่เจ็บไม่ป่วยมาแล้ว
<laughs> มีกำลังใจมากขึ้นมีแรงมีกำลังใจเต็มที่
โอ้ย ฮึกเหิมเลยโอ้โหยิ่งมีใครเดินมาพูดว่าจะดีเหรอ
มาชมหน่อยถ้ายิ่งถ้าใครมาชมหน่อยนี่โอ้โห
เขาเรียกว่าวิ่งมาราธอนเลยแหละตอนนี้คือสิงห์อ่ะหลัง13กุมภาพันธ์เนี่ยนะคุณจะรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ย
<laughs> ค่ะ
alert มาก
อืม
แล้วยิ่งทำอ๋อดีใจด้วยแล้วก็ยิ่งได้ด้วยบอกเลยในเวลานี้แต่ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนคู่เป็นคู่ไฟ
ค่ะ
อย่าใช่นะการมีปัญหากับคู่เนี่ยนะเหมือนเอาตัวเองขึ้นไปอยู่บนเขียงเลยนะคุณ <laughs> คือบอกเลยนะว่าหิ้งที่บ้านเนี่ยต้องดูแลให้ดีมีแล้วเนี่ยนะต้องรักษาและดูแล
<laughs> เอาคู่ขึ้นหิ้ง
ตรุษจีนน่ะมีอะไรให้หน่อย
<laughs>
จะได้รู้สึกแหมสู่ฮกกันนิดนึงตรุษจีนก็ทำความสะอาดหิ้งอ่ะมีอะไรจิ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แดงๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะก็รู้สึกว่าตัวเองก็นี่เลย
อืม
ก็จะมีอะไรดีๆตามมาเพราะอะไรรู้ไหมคุณนี่เสาเนี่ยเขาเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นเกษตรแล้วดาวคู่ไปอยู่มรณะก็จริงแต่ดาวมรณะไปอยู่สุภะแล้วที่สำคัญดาวมรณะกำลังจะเดินเข้ากรรมะถ้าคุณมีปัญหากับคู่เริ่มต้นเลยค่ะคุณจะเหมือนเอาตัวคุณเองขึ้นไปอยู่บนเขียงเลยคือพร้อมแบบมีเรื่องแล้วก็มีความร้อนรนได้ตลอดเวลา
พร้อมจบ
พร้อมจบเลย
จบชีวิตคุณนะ
โดยเจ็บด้วย แต่ถ้าคุณไม่มีปัญหากับคู่เลย
<laughs> พร้อมเจริญ
โอ้โห บอกเลยว่าจ่วยมาก
<laughs>
<laughs> สวยมาก
พร้อมเจริญ
แน่นอนที่สุดแล้วเงินทองก็ดีด้วยเพราะอะไรคู่ครองเนี่ยนะก็เปรียบเสมือนคู่คิดอ่ะเหมือนคู่คิดเหมือนคู่ปรึกษาเหมือนอะไรต่างๆเพราะว่าพิมพ์ให้ตำแหน่งนี้เพราะอะไรเพราะเชื่อไหมว่าคุณคบเพื่อนคุณมีเพื่อนคุณมีสารชักคุณเป็นคนของสังคมก็จริงแต่ตัวตนคุณเองอ่ะอยู่ที่บ้าน
อืม อืม อืม
ตัวตนคุณเองอ่ะอยู่กับคนเคียงข้างคือคุณไม่ได้เปิดใจหรือเปิดตัวให้คนอื่นมากมายมานั่งรับรู้หรือมานั่งอยู่ในใจคุณเท่าไหร่หรอกคุณมีโรคส่วนตัวค่อนข้างสูง
ค่ะ
เพราะนั้นในมุมนี้พิมพ์เลยมองว่าอย่าพยายามมีปัญหากับคนที่คอย support จิตใจเราเลยเพราะว่าถ้าคุณมีปัญหาตรงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีที่พักใจอ่ะ
คู่ของสิงห์ก็เปรียบเสมือนเป็นวิตามินเป็นยาใจเป็นช่วยกระตุ้นให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น
วาเลนไทน์ไม่สำคัญตรุษจีนสำคัญกว่า
<chuckles>
<laughs> ย้ำนะใครดูอยู่หรือเปล่า <laughs> บอกเลย
คุณต้องการส่งซิกไปบอกใครเนี่ย
จิ๊กจิ๊ก <laughs> นะนิดนึงนะมาต่อกันเลยค่ะ14
<laughs>
กุมภาค่ะดาวพุธคุณดาวแห่งการเงินนี่
ค่ะ อืม
ไปอยู่ในเรือนคู่จบค่ะชีวิตคุณตอนนี้คุณเริ่มต้องนะคู่เห็นไหม
<laughs> เออ
ถ้าคุณมีปัญหา
ไม่ได้พูดเข้าข้างใช่ไหมคือมันเป็นดวงมันเป็นแบบนั้น
ไม่เลย มันเป็นธรรมชาติมันเป็นดวงดาวคือดวงดาวพยายามจะบอก
อืม อืม
guideline ชีวิตคุณว่า
อืม
โอเคเงินน่ะอยู่กับคู่นะงานก็อยู่กับคู่นะคุณน่ะอยู่บนเขียงแล้วนะคุณจะเอายังไงคุณก็ต้องทำตัวก็ต้องรู้จักที่จะแบบว่าสู้ฮกกับคู่หน่อยรู้สึก
อืม คำสรุปก็คือถ้าความรักดีเงินดีงานดี
แน่นอนที่สุดแล้วจะดีได้ยังไงล่ะอ่ะเอาใจหน่อยสิ
อืม <chuckles> ให้คู่มีความสุขว่างั้น
<laughs> นะ โอ้ยมาถึงระดับนี้แล้วอย่าต้องให้สอนเยอะ <laughs> นะจ๊ะบอกเลยนะมาต่อกันเลยค่ะ26
<laughs>
กุมภาค่ะดาวเกตคุณ
ค่ะ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะใครที่เจ็บป่วยก่อนหน้านี้เศร้าสร้อยเหงาอะไรต่อมีอะไรคือคิดไปเองแล้วแหละตอนนี้คุณเริ่มมีงานเข้ามาแทนที่แล้วฉันไม่ป่วยแล้วฉันป่วยไม่ได้แล้วฉันไม่มีเวลาสำหรับการเจ็บป่วยแล้วอันนี้เปาะที่1เปาะที่2สิ้นเดือนปุ๊บนี่เลยดาวเกตเข้ามรณะมาอยู่รวมกับดาวราหูด้วยตอนนี้เนี่ยนะคุณรู้สึกเลยว่าโอ้โหทุกอย่างประดังประเดเข้ามาไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะ
อืม อืม อืม
นี่เลยหน้าที่ภาระไม่ใช่ภาระที่คุณจะต้องไปเลี้ยงดูใครแต่ภาระในเรื่องงาน
อืม ความรับผิดชอบ
ทุกอย่างมาเต็มหมดฉันไม่มีเวลาที่จะต้องนอนตื่นสายแล้ว
อ่า
ฉันจะต้องตื่นเช้าแล้วฉันจะต้องทำนู่นไปนี่จัดหาจัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะต้องดูแลตรงนี้ให้ได้กับสิ่งที่เข้ามาทุกอย่างในเวลานี้มันอยู่ที่ความตั้งใจของตัวคุณเองและราชสีห์ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเต็มที่กับมันแล้วคู่คุณสบายใจได้แล้วก็โอ้โหบอกเลยว่าปลายปีเนี่ยนะ
ค่ะ
ของใหญ่มาอีกแล้วค่ะคุณบอกเลยคำเดียวเลยนะแล้วที่สำคัญคือพันธุเนี่ยไปอยู่อริแบบนี้เนี่ยนะพันธุอริก็หมายถึงตัวคุณเองอาจจะมีลักษณะที่ต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ อ่า
ที่บ้าน ดูแลกันหน่อยเขาอาจจะเจ็บป่วยหรืออาจจะมีอะไรที่รู้สึกว่าเราจะต้องพาไปตรวจสุขภาพ จัดการเลยค่ะอย่าได้คิดว่ามันเป็นภาระอันนี้คือเป็นการตอบแทนบุญคุณ
เป็นการตอบแทนบุญคุณ
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีความเจริญก้าวหน้าในสิ่งที่ดีแล้วก็เงินทองก็จะไหลมาเทมาถ้าคุณมีความกตัญญูด้วยเนาะแล้วที่สำคัญบางคนอาจพันธุอริอาจจะมีการตกแต่งซ่อมแซมบ้านหรือมีการตกแต่งซ่อมแซมรถยนต์หรืออะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องมีการ
ทำให้มันดีขึ้นก็พอ
เอาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวปลายปีเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
เงินก้อนมาแล้วค่อยว่ากันคือราชสีห์เดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงดีแต่อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดหนึ่งตรงที่แบบเอ้ยเพราะสิงห์เองเขาจะเป็นคนที่แบบว่างานเร่งไม่ได้นะเขาจะเป็นคนที่เหมือนมีอะไรที่รู้สึกว่าศิลปินอะ
อ่า อืม เขามีศักดิ์ศรีเขามีศักดิ์ศรีของเขาอยู
ตรง่ไหนเอาตรงไหนก่อนนะแต่เตือนเน้นๆเลยอย่ามีปัญหากับคนรอบข้างโดยเฉพาะคู่ครองก็แล้วกัน
<chuckles> อืม ค่ะ
แหมมาถึงช่วงนี้เนี่ยนะพลาดไม่ได้เลยสำหรับ
ช่วงสำคัญ
สำคัญมากสิคะคุณลิต้า Exclusive แหมชื่อแหมเป็นของตัวเองด้วยนะ
ที่เราให้การบ้านกันไว้ตั้งแต่ช่วงค่ายยิปซี
อ๋อ โอ้
ช่วงนั่งคุยยิปซีที่เราให้การบ้านกันไว้ว่าคุณจะรู้
เนาะ
Destiny Number หรือว่าตัวเลขของปีนี้คุณจะดูดวงด้วยตัวเองได้เลยและ
อ่า
แม่นยำมากง่ายมากและแม่นยำมากเราบอกกติกาอีกทีว่าทำยังไง
อ่ะย้อนสิ
ตัวเลขที่คุณ ย้อน reverse กลับมาตัวเลขที่คุณหามาได้ก็คือมาจากวันเดือนปีเกิดของคุณบวกกับเลขปีของปีนี้เลข Destiny Number ของปีนี้ วันเดือนปีเกิดเช่นคุณเกิดวันที่
อ่ะเอาเป็นวันที่9แล้วกัน
วันที่9เดือน
เดือนกุมภาเลยเดือนนี้เลย
กุมภา วันที่9ก็คือเลข9เดือนกุมภาก็คือเลข2เราจะเริ่มต้นจากมกราคือเลข1กุมภาคือเลข2นะคะปีอะไรคะเกิดปีอะไรคะ
ปีอ่ะ2524ก็ได้เอาใกล้ๆหน่อย
2524ก็ปี1981ทำให้เป็นคศก่อนก็คือเอาปีเกิดของเราลบกับ543
ง่ายๆเลยค่ะเปิด Google
ลบ543ก็จะได้เป็น1981นะคะ
<laughs> นะ ได้
1981 1บวก9เป็น10 10บวก8เป็น18บวก1เป็น19เมื่อกี้19 9บวก2บวก19แล้วก็มาบวกเลขปี2024รวมกันได้เลข 8
8 อ่ะเครื่องคิดเลขเลย
2บวก9เป็น11 11บวก19เป็น30 30บวก8เป็น 38 3บวก8เป็น
38 11
11 11คืออะไรเลขเบิ้ลลิต้าจะบอกแบบนี้ค่ะถ้าคุณได้เลข11
เลขเบิ้ลไง อ่ะ
22เลข33ถือว่าเป็นเลขพิเศษ
โอ
เลข major number เป็นเลขจากจักรวาล
้ โอ้โห
ปีนี้จะเป็นแสดงว่าปีนี้คุณจะมีอะไรที่พิเศษพิเศษในปีนี้ของคุณอย่างแน่นอนที่สุดแล้วคนที่ได้เลขเบิ้ลเหล่านี้นะคะ เลข11จะมีความหมายให้คุณดู2อย่างดูที่เลข11ด้วยแล้วก็ดูที่เลข1บวก1เป็น2ด้วย
ดาวจันทร์ด้วยนะ
คนที่ได้เลข22ให้คุณดูเลข22และความหมายของเลข22และความหมายของเลข4 คนที่ได้เลข33คุณดูความหมายของเลข33และเลข6ให้ดูประกอบกัน
อ๋อ อืม อืม
พอได้ตัวเลขมาแล้วเนี่ยคือ destiny number หรือว่าเลข number เหล่านี้จะมาบอกความหมายปีนี้ของคุณเลยค่ะ
อืม
คุณจะเริ่มต้นเห็นชัดเลยตั้งแต่วันที่9กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเลย
โอ้โหซองแดงทำงานทันทีนะอืม
9 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ดวงดาว
อืม อืม
มีการเคลื่อนย้ายมี New Moon เกิดขึ้นตรงณบริเวณนี้ณ
อืม
ตัว Destiny จุด Turning Point ตรงนี้ค่ะสิ่งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรของใครให้คุณสังเกตดูว่ามันจะเป็นเรื่องราวนี้ไปประมาณ1ปี
อืม
นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคุณได้ตัวเลขนี้แล้วก็อยากจะรู้ว่าความหมายของตัวเลขที่คุณได้มาคืออะไร กดลิงก์ตามที่เราให้รายละเอียดไว้เลย
อ่า
เลข 1กดลิงก์ตาม number เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้าเลข11ก็ดู11และก็2 22ก็ดู22และ4
อืม อ่า
33ก็ดู33และ6 นะคะลองดูว่ามันทำง่ายๆแม่นยำมากโดยที่คุณไม่คาดคิดคุณจะดูดวงตัวเองเป็นเพราะว่าตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับตัวเลข
อืม อืม
numerology เนี่ยคือจะเป็นช่วงที่เกี่ยวกับตัวเลขจะมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากๆ
อืม
เพราะว่าดาวเกี่ยวกับเขาเรียกว่าที่ริต้าเคยพูดไว้เกี่ยวกับเรื่อง Big Four หรือว่าอิทธิพลของดาวใหญ่ๆจะมีผลกับชีวิตเราเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขาย้ายมาอยู่เกี่ยวกับตัวเลขแล้วค่ะ
อืม อืมและที่สำคัญคือแต่ละบุคคลเนี่ยนะมีเลขมงคลหรือตัวเลขที่เหมาะจริงๆเนี่ยแตกต่างกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเหมาะกับเลข9ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเหมาะกับเลข8เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวเองให้เจอก่อนนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถ้าคุณหาตัวเองเจอแล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเอ้ยคุณเหมาะกับอะไรแล้วสิ่ง่ไหนคือสิ่งที่ใช่ของคุณอันนี้ก็อาจจะเป็นการเตือนใน
แตกต่างกัน ใช อันนี้เริ่มต้นบอกแบบคร่าวๆให้ก่อน
อาจจะเป็นการเตือนในมุมกว้างคุณอาจจะอ่านคำทำนายแล้วรู้สึกว่ามันเป็นมุมกว้างนะแต่ถ้าลงดีเทลลึกจริงๆให้คุณรู้อย่างเดียวว่าสิ่งที่เราอยากให้คุณรู้และสัมผัสได้คือคุณเหมาะกับเลขอะไรเลขอะไรคือเลขของคุณ
ภาพรวม ริต้าจะเริ่มเอาศาสตร์ตัวเลขร่วมสมัยของริต้านะคะจะเริ่มมาแบ่งปันให้คุณทราบค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดเลยนะคะเพราะเรื่องดีๆสิ่งดีๆแบบนี้เรามีให้คุณตลอดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ